สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ จะพาฟ้าใสไปแข่ง ฟุตบอลกันนะคะ ใครอยากเห็นนะคะว่าเราสองคนแม่ลูก ไปเชียร์ฟ้าใสแข่งฟุตบอลแล้วฟ้าใสแข่งฟุตบอลจะสนุกแค่ไหนรอชมเลยนะคะ
ที่มันหักอะ
อ่ะ
ไม่รู้เขาเตรียมของมาโคตรเยอะเลย
โรงเรียนน้องป่ะเนี่ย
ถ่ายตอนที่อยู่กับคุยกับเพื่อนได้ไหม
โอเค ก็ตอนไปถ่ายบรรยากาศรอบๆไง
ทำไมที่อย่างนี้
ไอ้ขี้อะไรเต็มหมดเลย
มันไม่ใช่ขี้มันเป็นดิน
เอาละ
ไม่อยู่
ทุกคนคะมาเชียร์ลูก เล่นฟุตบอล <laughs> Soccer <laughs> นั่งคนเดียวจ้ะชันเต็มที่ลูกสู้ๆลูกสู้ๆ <laughs> ฟ้าใสสู้ๆฟ้าใสสู้ๆอะไร อ๋อยังไม่ได้เล่น <laughs> เตรียมอยู่เตรียมอยู่อ๋อลูกยังไม่ได้ลงลูกนั่ง ยังไม่ได้ลงค่ะ หนาวทุกคนหนาวมากฟ้าใสยังไม่ได้ลงรออยู่รอเปลี่ยนตัว ฟ้าใสเตรียม เข้ามานะคะ คนที่ถือผ้าสีเขียวแสดงว่าจะขอเปลี่ยนตัวนะคะ ฟ้าใส warm up รอตอนนี้
Use this whole box, it gives you the advantage, okay?
Valerie.
Hey. Try charging one too.
Valerie.
Come on, girls. Take it down. Come on, girl.
Clear it out. Turn it up the field. Come on.
Go, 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 go. Side, side. Go, go. No. Oh, no.
Good job. Good block.
Kick it over their heads.
Okay. Get a block.
No, no. Look at the ball. No.
Keep your hands down. Come on, Columbia, spread out.
Oh, no. Go the ball. No. Oh, no. Oh, jeez. Sai.
Go! Take it, Michelle. Go!
Oh. Oh, no.
Kick it, Destiny.
Come on, Destiny.
Oh, Sai.
Take it down.
Go, go, go. Sai, go. Oh, get it.
Yours nine.
That's right. There you go, y'all. Move that ball. Get it close to the goal.
ทุกคนคะตอนนี้ก็แข่งไปหนึ่งเกมแล้วนะคะ แล้วก็แพ้ค่ะ <laughs> ฝั่งโน้นเก่งมากตัวเล็กแต่ว่าเร็วแล้วก็เตะดีมาก <laughs> ฝั่งเรานี่แบบว่า <laughs> ตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> เตะไม่เก่งนะคะคุณผู้ชม <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอแค่ให้ลูกแบบได้เล่นกีฬานะคะ ได้ออกกำลังกายแค่นั้นวิกกี้ก็พอใจแล้วไม่หวังที่ว่าเออลูกจะต้องชนะลูกจะต้องชนะ อันนี้เราวิกกี้บอกตามตรงว่าไม่แคร์ตรงนั้นนะคะ แคร์แค่ว่าเออลูกแบบว่าได้มาออกกำลังกายนะคะ รู้จักน้ำใจแพ้ชนะนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ คือ friendly อะอะไรประมาณนี้นะคะ มีรู้จักแพ้รู้จักชนะไม่ได้มานั่งซีเรียสว่าเฮ้ย you ต้องชนะ you ต้องชนะไม่ใช่แบบนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ <laughs> มาตั้งแต่8โมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็9โมงครึ่งจะมีเตะอีกที10โมงนะคะวิกกี้ก็หนาวมากทุกคนหนาวมาก ลบ หนาวมากนะคะ ประมาณ 5 องศาถึง 10 องศาตอนนี้ก็พยายามที่จะหาอะไรอุ่นๆทำไปนั่งดูไม่อยากไปนั่งดูมันมีโรงเรียนอื่นแข่งกันอยู่นะคะพี่ก็ไม่มีลูกเราเราก็ไม่อยากดูนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปหาสตาร์บัคอะไรร้อนๆทานก่อนคุณผู้ชมซื้อมาฝากฟ้าใสด้วยนะคะ เพราะว่ามันหนาวทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ ไปหาอะไรที่สตาร์บัคทานกันดีกว่าค่ะ ทุกคนได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็น hot chocolate นะคะ จะเอาไป แล้วก็ครัวซองขนมปังนะคะ จะเอาไปให้ลูกจะได้มีพลังในการ <laughs> เติมน้ำตาลให้ร่างกายจะได้มีพลังในการเตะบอลนะคะ คุณผู้ชมเอาละค่ะ เอาไปให้น้องกันค่ะ ลูกจะได้มีแรงในการเตะบอลนะคะ เป็นแม่ที่แบบว่าสุดๆ เชียร์ทุกอย่างเพื่อลูก เอามีคนโทรมา
Keep yourself big and down. Come on, Carly, you got this. Stop that ball. Kick it upfield. Get rid of that. That's all right. Come on. What's her name? Gretchen?
Watch your zone. There you go. There you go. Watch your zone.
Take it upfield. Kick it far.
Body that ball.
Kick it far.
Body that ball. Put a body on that ball.
There you go. Get it out of there. There you go.
There you go. There you go. Put a body on that ball. Let's go.
Let it go out. Let it go out. Go, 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 go.
Tighten up. Tighten up. Watch out.
She knew what she was doing.
Get in front of that ball.
Come on, come on, come on.
Grab it.
ทุกคนคะตอนนี้ก็จบเกมแล้วค่ะ2เกมนะคะ แข่งกับ2โรงเรียนก็ ไปหาลูกกลับบ้านกันค่ะ มาตั้งแต่8โมง 11โมงครึ่งคุณผู้ชม <laughs> แพ้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลูกได้แข่งกีฬาก็พอใจแล้วนะคะ ได้ออกกำลังกายแค่นี้เราพอแล้วเนาะ <laughs> สายลูก Did a great job. ทุกคนคะกลับมาถึงบ้านนะคะ แล้วก็พากันสั่งอาหารนะคะ to go นะคะซูชิ เดี๋ยวตอนนี้วิกกี้กำลังขับรถไปเอากันนะคะ เพราะว่า เหนื่อยไม่มีใครทำกับข้าวคุณตะเลนก็ไม่สบายนะคะ แต่วิกกี้วันนี้ดีขึ้นแล้วทุกคน เป็นไข้กลับมาจาก เที่ยว2วันนะคะ เมื่อกลับมาถึงวันพฤหัสใช่ไหมก็เจ็บคอไม่สบาย คัดจมูกนะคะ แล้วก็วันศุกร์ ก็เป็นทั้งวัน แต่ว่าวันนี้ดีขึ้นแล้วคุณผู้ชมหายเจ็บคอแล้วนะคะ แล้วก็เสียงปกติ น้ำมูกอะไรก็ไม่มีคือวิกกี้หายเร็วมาก เพราะว่าพอรู้ว่าตัวเองเป็นวิกกี้ก็ทานยาแล้วก็ทานวิตามินซีนะคะ แล้วก็ทานน้ำทานน้ำอุ่นเยอะนะคะ ชาร้อนเยอะๆแล้วก็ทาน อาบน้ำอุ่นน้ำร้อนเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ดีขึ้นนะคุณผู้ชม2วันเองวิกกี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่มีอาการแล้วนะคะ อาจจะมีแบบน้ำมูกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มากนะคะ ใครที่ไม่สบายก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาอาหารกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะโชยุโซชิ Japanese Cuisine นะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำมาบ่อยนะคะทุกคน ทุกคนได้มาแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง Dragon roll avocado roll eel avocado roll นะคะ แล้วก็ California roll มิโซะซุป3ที่ ทงคัตสึราเมน rainbow roll ทั้งหมดอยู่ที่ 88เหรียญ56นะคะ ให้ทิป10 บาทนะคะ คุณผู้ชม ดูซิ ว่าเนี่ยแค่มื้อเที่ยงมื้อเดียวนะ คุณผู้ชมเกือบ 3,000 บาทอะ
ไม่ของฉัน
เออดูลูกเอาว่าอันไหนของใคร เอาให้ถูกอย่าแยกกัน ของน้องหมดเลยเหรอ
มีสามอย่าง
ของน้องมีอะไรบ้าง
นี่ไงดู มีคืออันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
มันชื่ออะไรหรอ ดารีน อ่าจ้ะ แล้วจ้ะ